ชาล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 า ชาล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 าโอ้อารมณ์ดีเนาะนี่อย่างเนี่ยปี
เก็บนี่สุตีนมันไปกู้ไปกิมกันนี่ มันได้กู้ได้กิมมันอยู่ว่าเป็นยังเป็นยังเวลาใส่มันเสาะหามันง่าย
เก็บครัวอยู่บ้านไอ้น้องบอกไปไหนไอ้น้อง
มันแบบเป็นกู้กันนี่
ปี
เจ้า
น้องมีเรื่องสงสัยถามตัวได้ก่อนเนี่ยกันตัวแล้วน้อง
ถามมายัง
สักสามข้อ
อันอย่างล้ำเหลือมึง
เออน้องสงสัยพี่มีความรู้ไง
เจ้า
เนาะ
ต้องมายอมายกยอปอปั้น
เรื่องแรก เออเกี่ยวกับวัดกับวาอ๋อ
วัดมันนี่หยังวัดอ่ะ
บัจใจวัดนี่มีไผ่อยู่
ฮะ
ไผ่อยู่วัด
ก็วัดกับทุเจ้านะเก่มีทุเจ้าแม่ชีขยมเนี่ยกะ
ทุเจ้าเวลาปั่นปอนเนี่ยพี่ปั่นปอนทำไมพระต้องยะถาสัพพีอ่ะพี่เพราะอะไรอย่างอ่ะ
คือมันเป็นบทสวดของพระเราเป็นภาษาบาลีนะมึงหูก็ว่าแปลว่าใด
อืม มโห
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนตนแรกพ้นจะยะถาตนต่อไปที่ว่าพอนะ
อืม
มันก็คือสาพีติยมมันเป็นคำอวยชัยให้พรทุกคนไปทำบุญไป
คำอย่างเหรอคำอย่างเหรอ
อวยชัยให้พร
แล้วเปิ้น
เป็นการให้พรเป็นภาษาบาลีก็คือ
ให้พรกำเมือง กำเมืองก็ฮือปอน
มีอายุวัฒนะมีพละสุขะอยากคือมีกำลังทุกอย่าง
เสียงพี่ป้อยขนาดเนอะเสียงพี่ป้อยมือเปิงเปิงเดี๋ยวทุกเจ้าเก่าเดี๋ยวอี
นี่อย่าง กูอดีต
พระให้พรหรือพระปั่นปอน
เจ้า
มอบพรให้เนี่ย
มอบผลให้กับเอกอะ
เปิ้นมีนักนะแกกะ
ฮะ
เปิ้นมีหลายนะแกกะ
อะยัง
กับให้พรปั่นปอนเปิ้นมีนักกับเปิ้นถึงว่าปั่นโยมศรัทธาเนี่ย
ก็เปิ้นมีนักนะเปิ้นถึงเอาปั่นน่ะปั่นบ่สุดบ่เสี่ยงหรอกโอ้ถ้ายิ่งงานปล่อยหลวงงานสลากทุกเจ้าตนเจ้าปอนนั่งงานจะบีติโยวิวาสันวันค่ำมาเสี่ยงกูไปลักโพขอละมาเสี่ยงมาเสี่ยง
พี่ บะอิดกะ วันค่ำ บะมดกะ พี่
โอ้เปิ้นมีนักอันเปิ้นไปเอาที่ไหนมาปั่นนะเปิ้นหมียังมึงมาหมีนะไม่เอาไหนมาปั่นเปิ้น
อ๋อผ้าปั่นปอนแสดงว่าเปิ้ลมีหลายตึงบอก infinity บ่มีที่สิ้นสุด
ก็คือเปิ้นมีนักนะเปิ้นถึงเอามาปั่นน่ะ
โอเคโอเคอันนี้เคลียร์ข้อที่หนึ่งเคลียร์ข้อที่สอง
เจ้า ข้อที่สอง
มันเป็นปัญหาโลกแตก
อันยัง ปัญหายัง
ถามไผก็ตอบมาได้ ไก่กับไข่อะอย่างเกิดก่อนกันพี่สาว
ไก่กับไข่
เจ้าไก่กับไข่
มึงเกิดพอเนอร์ถ้าบะมีไก่เป็นตัวแล้วมันก็ไป มีอะไรอย่างกันเรียบร้อยแล้วก็ออกมาก็เป็นไข่ ไข่คือลูกของมันแม่กับพ่อต้องมาก่อนแล้วถึงมีลูก
อืม
มันเลี้ยงมันออกลูก
อันนี้ทฤษฎีพี่สาวคนเดียว
เป็นไข่ คือไก่ต้องเกิดก่อนแล้วถึงจะมีไข่เมื่อหันก็กอไก่ขอไข่
แล้ว อ๋อได้คำตอบโอเค แล้วบางคนเพิ่งว่าไข่ก่อนนี่เหมือนจะบถูกเนาะ
ไปไข่ที่ไหนอะไข่แล้วอัพมึงว่าไข่ออกมาแล้วมันเป็นไงแล้วไผ่เป็นคนไข่
ไก่
ก็น่ากะไก่เป็นคนไข่
คืออีไก่มันยากกันแล้วมันถึงมาเกิดไข่
มันมีอย่างกันแล้วมันตัวผู้ตัวแม่มันผสมพันธุ์กันแล้วมันถึงมามีไข่
พี่ไปลักคอมันกะ
มันก็ธรรมชาติของสัตว์ทั่วไป
มันต้องยากกันตัว
เอออันนี้มันแต่มันออกลูกเป็นไข่
ยากกันก่อนมีป้อมีแม่
มันนะมันมีป้อมีแม่มันก็ต้องมีอย่างกันก่อนแล้วมันผสมพันธุ์มันถึงมีหัวเชื้อแล้วมีไก่
มีไข่
ตัวผู้ตัวแม่แล้วก็ออกไข่
อันแสดงว่าไก่มาก่อนไข่
ก็ไก่มันก็ต้องมาคอนมึงงานกอไก่หันก
กอไก่กอเอ๋ย
อไก่เออ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้า
ขอไข่ในเล้าหาถ้าบ่มีไก่มันจะมีไข่ได้ยังไง
โอเคโอเคทฤษฎีนี่ปีชนะอ๋อ
นี่อย่างแล้วมึงสงสัยอย่างมึงคิดว่าไข่มาก่อนเนี่ย
อันข้อสาม ข้อสามมาถามละ เออคิดว่า
โอ้ถ้ามึงไปถามไผ่เนี่ยปากมึงแตกก่อนแน่
อี
เออปัญหาปากแตกคนว่าไม่ใช่ปัญหาโลกแตก
อ่ะอันข้อสามมาถามละข้อสามมาถามละ
อย่างอ่ะ
ถามได้อยู่อีข้อสามนี่
โอ้จะทำอย่างไรทำมาเถอะปะนะกูดีไปการตั้งอื่นแล้วถามมาเร็ว
จะถามว่าปีสาว2,000วันพุธไปไหนมา
วันพุธ ถามว่าวันพุธ
<laughs> พี่ไปไหนมา
พี่สาว2,000ไปไหนมา กูไปไหน วันพุธไปไหนมา แต่ว่าไปวันนี้วันพุธไปไหนมา มึงเป็นบ้ากะอีก
<laughs> พี่ต้องตอบน้องกะ พี่ตอบน้องว่าพี่สาว2,000วันพุธเนี่ยพี่ไปไหนมา
วันพุธไปไหนมา มึงถ้าจะบ้านี่
พี่ต้องตอบได้
บ้าอีบ้าวันพุธไปไหนมาบ้า
พี่คิดดีๆอ่ะเดี๋ยวน้องมาเอาคำตอบอ่ะ
วันพุธ วันพุธไปไหนมา
โอเคน้องไปเก็บผ้าตากกันก่อนพี่กึดดักกึดดีว่าพี่สาว2,000วันพุธพี่ไปไหนมาพี่กึดเหรอวันพุธพี่ไปไหนมา
วันตะวาวันก่อนเนาะ แล้วก็วันนี้ ไม่ได้ไปไหนเตื้อแฮมเบิร์ตจะไป3 โมง แล้ววันพุธไปไหนมา วันพุธไปไหนมา